สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านพบกันวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เที่ยงเศษๆนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้มีผู้คนสนใจสองข่าวนี้มากเลยครับ ก็คือสองโครงการยังไม่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณา ก็มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจก หนึ่งหมื่น ในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับยังไม่เข้าครม.นะครับแล้วก็ช่วยชาวนาไร่ละพันค่าเก็บเกี่ยวยังไม่เข้าครม.นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบอ่านรายละเอียดไปอ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เราแนบข่าวของฐานเศรษฐกิจข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้กดอ่านได้นะครับซึ่งฐานเศรษฐกิจลงข่าว ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด บอกรอไปก่อนแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็แจกไร่ละพัน จะเข้าครม.สามธันวาคมนี้ครับรายละเอียดครับ นางณัฐจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรี ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่จังหวัดเชียงใหม่ จะยังไม่พิจารณาโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านผู้สูงอายุด้วยการแจกเงินหมื่น มีกลุ่มเป้าหมายไม่เกินสี่ล้านคนโดยใช้งบประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทนะครับ แล้วก็โครงการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว ไร่ละพัน ครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่วงเงิน สามจุดแปด หมื่นล้านบาท สองโครงการนี้ยังไม่เข้าที่ประชุมครม.ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเพราะยังติดขั้นตอนการเสนอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และทั้งสองโครงการยังต้องมีขั้นตอนการขอความเห็นจากหน่วยงานราชการ ที่เกี่ยวข้องประกอบเข้ามาก่อนและ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องต้องเซ็นชื่อประกอบความเห็นก่อนที่จะนำเสนอครม.ด้วยจึงคาดว่าน่าจะเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งในการประชุมครั้งหน้าในวันที่สามธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับก็สรุปแล้วสองโครงการที่พี่น้องรอคอยไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มผู้สูงอายุและการช่วยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันชาวนาครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนั้น ยังจะต้องรอกันต่อไปเพราะวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เรื่องยังไม่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ